ดูตอนที่สองนะครับของม .สี่ หลักสูตร E สี่ศูนย์สอง นะครับ เมื่อสักครู่เราอ่านจบกฎข้อที่ สิบเอ็ด ไปละ นี่ต่อกฎข้อที่ สิบสอง นะ การที่เราไปทำกิจกรรมนั้นๆนะครับผม โดยที่เป็นกิจวัตรหรือพูดง่ายๆก็คือไปโรงเรียนเพื่อเรียน ไปโรงพยาบาลเพื่อป่วยนะ ไปนอนก็ต้องเพื่อนอน ไปโบสถ์ก็เพื่อไปสวดมนต์ไปทำบุญ ไปคุกเพราะว่าทำความผิด ไปโรงพยาบาลอธิบายไปแล้วเพราะไปป่วยนะ University ไปเรียนหนังสือ พวกนี้เขาเรียกว่าไม่ใช้ a and the เข้าใจนะครับ เช่น go to school go to bed อย่างเงี้ยเราก็รู้ละนะว่าเราไปทำอะไรอยู่โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมตินักเรียนไปใช้ I go to the school นี่มันแปลว่าอะไร แปลว่านักเรียนไม่ได้ไปเรียน อาจจะต้องไปพบครูใหญ่ หรือว่าเป็นพ่อแม่ไปหาไปเยี่ยมที่โรงเรียน พูดง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้มีธุระอะไรที่นั่นเงี้ย เราใช้ the นำหน้าเพื่อให้รู้ว่าเราไม่ได้ทำงานประจำที่นั่น เช่นน้องชายไปติดคุกใช้คำว่า in prison แต่ไปเยี่ยมนะน้องชายที่อยู่ในคุก เราเรียกว่า the prison กฎข้อที่ สิบสาม กฎพิเศษคำว่า work กับ home เนี่ยนักเรียนเวลาใช้ไม่ต้องมี a and the บางครั้งนักเรียนก็ก็ถามว่า home กับ house ต่างกันยังไง ก็อธิบายง่ายๆแล้วกัน ถ้าใช้ house ตัวนี้ก็ต้องนึกถึง a and the นะ a กับ the แต่ถ้าเกิดพูดถึง home เนี่ยก็เป็นที่รู้กัน มันเป็นนามนับไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้ กฎข้อที่ สิบสี่ ต่อเลยนะครับ ลักษณะการพิเศษการใช้ article เช่น ที่เราไม่ใช้ article อ่ะเช่นการพาดหัวข่าวนะ man killed on mountain อย่างเงี้ยสังเกตใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ พวกพาดหัวข่าวประกาศโปสเตอร์ บันทึก memo ทั้งหลายแหละ notice ที่แปลว่าบันทึกจดรายการพวกนี้ไม่ต้องใช้ อ่ะเข้าเนื้อเรื่องเลยนะครับ ขออนุญาตไปต่อ exercise ที่ห้าเนาะนะโอเคนะครับ ก็นิดเดียวเองนะโอเคนะครับผมเริ่มนะครับ exercise เดียว เพราะว่าทฤษฎีอ่านไปเยอะคำว่า French enjoy นะ the food คำว่า French เนี่ยนักเรียนก็นึกออกละคำว่า French เนี่ยต้องแปลว่าคนใช่ไหมทีนี้คนเนี่ยนักเรียนก็รู้ว่ามันเป็นพหูพจน์ หรือว่าเอกพจน์น่าคิด ข้อนี้น่าสนใจคำว่า a French กับ the French นะเอกพจน์หรือพหูพจน์ เริ่มเลยนะครับ ถ้าใช้ a เป็นที่รู้กันเอกพจน์ ถ้าใช้ the ก็เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นให้ดูคำว่า enjoy enjoy เป็นโครงสร้างพหูพจน์ เพราะกริยาไม่เติม s กริยาเติม s เป็นเอกพจน์ ไม่เติม s เป็นพหูพจน์ มันก็หนึ่งเฉลยคำว่า the French แปลว่า French people I can eat egg อ่ะคราวนี้มาดูคำว่าไข่ ไข่ที่นักเรียนเห็นมันไม่เจาะจง เพราะว่าหลัง egg ไม่มีตัวขยาย ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน เฉลยกากบาทหรือว่า blank หรือว่าตัว x ก็ได้คราวนี้อ่านเป็นอ่านเป็น blank นะครับ แทนเครื่องว่า x อย่างเดียวอ่าน x ก็ได้นะ แต่ว่าครูขออนุญาตใช้คำว่า blank She loves sea อย่างที่เห็นนะครับคำว่า sea เนี่ยนะ มันไม่ได้เจาะจงด้านหลังว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับนะงั้นตรงนี้นักเรียนก็เข้าใจนะเราก็จะเฉลยคำว่า x ลงไปแต่ถามว่า sea ใช้ the ได้ไหม จริงๆ แล้วใช้ได้ เราใช้ the sea ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ the sea เนี่ย ทุกคนก็ต้องนึกภาพให้ออกนะว่าว่าทะเลที่ว่าเนี่ย ณตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเราอยู่จังหวัดชลบุรีทะเลที่ว่าแล้วก็จะนึกถึงบางแสนพัทยาอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยขออนุญาตแนะนำโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะต้องเฉลยคำว่า the sea เพราะมันเป็นภาษาพูดติดปากกัน เดี๋ยวถ้าเกิดเฉลย x ก็จะถูกตามแบบเรียนนะครับผมอัน she love sea นี่เฉลย x แต่ถ้าเกิดใช้ the ได้ไม่ได้ ข้อ สาม ก็เลยมีคำตอบนะครับ ข้อที่ สี่ สองคำตอบ ข้อ สาม มี สองคำตอบก็คือคำว่า the กับ blank She like writing letter to him ใช่ไหม She likes writing letter ข้อความนี้ดูก่อนจดหมายเป็นพหูพจน์ใช่ไหมครับ เมื่อจดหมายเป็นพหูพจน์เฉลยคำว่า x นะครับผมนะ ต่อนะครับ ด้านหลังเขาไม่ได้เจาะจงนี่ว่าว่าเป็นสถานที่ใดนะอย่างเขาเขียนแล้วว่า she like let she writing letter อย่างเงี้ยนะครับเฉลยเป็น x ไม่เจาะจง อีกเรื่องหนึ่งนะ หลัง there is there are there was there were นี่ก็ห้ามห้ามใช้ the นะ ต้องใช้เป็น a an หรือว่าเป็นพหูพจน์เลือกเอา อ่ะต่อนะครับ สวนที่ฉันมองเห็นสังเกตไหม garden ตัวนี้เจาะจงด้วยคำว่า we saw เราเรียกโครงสร้างการเจาะจงคือ หนึ่ง สถานที่ สอง ตามด้วยประธานบวกกริยาอย่างเงี้ยถือว่าไปเจาะจงแล้วว่าสวนที่เราเห็นเพราะข้อนี้เฉลย the ข้อที่ หก My son know German คำว่า German นี่เป็นภาษานะ นับไม่ได้เฉลย blank ข้อที่ เจ็ด please come back and have lunch เรียนไปแล้วเนาะ lunch เป็นมื้ออาหารก็ไม่ควรจะเขียน a an the เฉลย blank there are อ่ะตรงนี้เฉลยไปละยังไงห้าม the แน่ ต่อให้หลัง houses จะไปเจาะจงว่าอยู่สองฝั่งถนน ปกติถ้านักเรียนเขียนคำว่าบ้านเนี่ยและด้านหลังตามด้วยสถานที่นักเรียนต้องใช้คำว่า the แต่ถ้าเกิดด้านหน้ามี there is there are หรือว่า there ที่แปลว่ามออีมีนะข้อนี้ห้ามใช้ a an ทีนี้ขอโทษข้อนี้ควรจะใช้ a an แต่เราจะไปใช้ the ไม่ได้ ทีนี้ a an ใช้ไม่ได้เพราะ house เป็นพหูพจน์เฉลยคำว่า blank ข้อที่ เก้า did you see light นะอย่างเงี้ยได้ใช้คำว่า the ละ เพราะว่าแสงเจาะจง in the sky นะแสงเจาะจงสถานที่ ต่อนะฮะ ข้อที่ สิบ เขาพบว่าความสุข สังเกตว่า happiness ไม่ได้เจาะจงว่าอยู่ที่ใดเฉลย blank ข้อที่ สิบเอ็ด จำได้ใช่ไหม rheumatism โรคไขข้อ เฉลย blank itch ผดผื่นคัน เราก็จำว่าเรามีโรคอยู่ สี่ ชนิดไงหนึ่งก็คือโรคไขข้อ สอง influenza พวกไข้หวัดใหญ่ สาม มะเร็ง สี่ diabetes ซึ่งนักเรียนจะพบว่าโรคสี่โรคเนี่ยเราจะไม่เติมนะ article เพราะฉะนั้นข้อนี้ itch เป็นตัวออ่าง เติม an itch สิบสอง เฉลยไปแล้วนะ breakfast นี่พูดไปละเฉลย blank Alaska เฉลย blank เพราะว่าอะไร เพราะว่าสถานที่ไง เราไม่ใช้ a an the non article Great Salt Lakes อ่าข้อนี้ต้องพึงระวังคำว่าสถานที่ในภาษาอังกฤษนะครับนั่นนี่ต้องดูด้วยถ้าเป็นเอกพจน์เนี่ยเราไม่เติม a an แต่ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์เช่น สังเกตไหม lake เป็นรูปพหูพจน์ lake มันปกตินี่นะแต่มันดันเติม s มันก็เฉลยคำว่า the เขียน t ตัวเล็กนะครับ the Great Salt Lakes ข้อที่ สิบสี่ my son always make fool คำว่า make fool เนี่ยนะมันเป็นสำนวนนะโอเคไหมคำว่า make fool เป็นสำนวนนะครับ เมื่อเป็นสำนวนนะ make fool นี่แปลว่าอะไร การหลอกลวงนะหรือว่าแกล้งให้เราดูเปิ่นดูโง่นะนั่นก็ make fool นะ มาลุ้นเลย เดี๋ยวมาดูในหนังสือเรียนเผื่อจะได้แบบทบทวนนะครับ แล้วก็ไปที่สำนวนอะนะ ไปที่นักเรียนนักเรียนไปเปิดที่สำนวนอะนะ แล้วก็นั่งไปนะ play a joke เป็นต้นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดูคำสำนวน make สังเกตใช่ไหมครูก็นะ ให้เราเห็นในแบบฝึกหัดดีกว่า สำนวน make a fool แปลว่าทำให้ขายหน้าอย่างเงี้ยนะ make a mistake make a noise make speech make a wish make a fool of โอเคนะครับนะเพิ่นถึงบอกว่าบางครั้งเอ๊ะสำนวนเอาตรงไหนมาตอบก็ไปอ่านทฤษฎีข้างบนก็เขียนสรุปให้โอเคนะครับงั้นข้อนี้ก็เฉลย make a fool of ต่อนะฮะ tell นะกับคำว่า truth นะครับ ในสำนวนนี้ขออนุญาตเฉลยไปเลยนะฮะ พูดความจริงเขาใช้ the ครับผม tell the truth tell a lie สำนวนพูดโกหกใช้ a นะ ที่เหลือไปอ่านทวนข้างบน ข้อที่ สิบหก Betty come at สุวรรณภูมิ ตรงนี้ก็รู้กันนะ เฉลย blank เพราะว่าเป็นชื่อไงเอกพจน์เอาเคนไปเยี่ยมน้องใช้ the เพราะว่าเขาไปเยี่ยมไง แต่น้องของเคนที่ว่านี่ไปติดคุกใช่ไหมก็ต้องเฉลย blank สิบเจ็ด เฉลย the กับ blank อ่าขออนุญาตต่อ สิบแปด นะฮะ Great Britain คุณอ่านเสร็จแล้วนะคำว่า Great Britain ก็คือชื่อเล่น หรือว่าชื่อไม่เป็นทางการของประเทศอังกฤษ อย่างนี้เฉลย blank พอ Kingdom of สังเกตไหมคำว่าเจาะจง หรือเรียนจะจำว่ามี of ต้องมี the ก็ได้ เพราะฉะนั้น สิบแปด นี้เฉลย the Kingdom of Romania หลัง of นี่ต้องใช้ the เขาดูยังไง ตั้งใจฟังนะ หลัง of เขาใช้ the หนึ่งต้องเป็นสถานที่ เป็นเวลา เป็น verb ing ที่เรียกว่า gerund สถานที่ เวลา verb ing นะครับ ทีนี้บางคนก็อาจจะจำสั้นๆว่าตัวพิมพ์ใหญ่ พวกนี้มี of ต้องมี the เพราะฉะนั้นโรมาเนียเป็นทั้งสถานที่เป็นทั้งตัวพิมพ์ใหญ่เฉลย the kingdom แต่บางคนก็จำว่าสหภาพสหรัฐราชอาณาจักรอย่าง kingdom นี่แปลว่าราชอาณาจักร สาธารณรัฐต้องใช้ the ก็จะมีความจำแบบนี้เหมือนกัน สิบเก้า John has been rushing home from นะรีบกลับบ้านเพื่อไปอะไรนะไปไปงานเลี้ยงไปประชุมใช่ไหมเอา meeting นะ meeting เอาเฉลยคำว่า A meeting หรือ the meeting ก็ต้องดูตัวด้านหลัง ด้านหลังเขาเจาะจงว่าในวอชิงตัน เมื่อเป็นวอชิงตันเจาะจงเฉลย the meeting ปกติแล้วก็ใช้ a meeting นะครับ แต่ถ้าเกิดเจาะจงสถานที่ต้องใช้ the ข้อนี้เฉลย the meeting วอชิงตันเป็นสถานที่เอกพจน์เฉลย blank คริสต์มาสเป็นชื่อเฉลย blank ยี่สิบ นะครับ Buddhism แล้วก็วิเคราะห์ก่อน Buddhism ในที่นี้มันเป็นคนหรือเป็นศาสนาก็ดูที่ religion นะครับนะ religion เคยสอนเรื่อง is แล้วนะมันถ้าคุณตอบด้านหน้าด้านหลังมันต้องเหมือนกัน เช่น ปกติแล้วก็ไม่อยากใช้คำว่า a and อยู่แล้วล่ะนะแต่ถ้าเกิดในเคสอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ดูยังไงอ่ะทวนอีกหนึ่งครั้งครับ ก็ดูว่ามันใช่คน